สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ วันนี้ก็มาเบิ่งไฮ่อ้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ด้านหลังนี่นะครับ อ้อยนี่นี่ยังบ่ทันตัดเด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยววันที่นี่จะพาพี่น้องกังหันลมทั้งนั้นเด้อพี่น้อง อ่ะ ตุ่มกังหันลมเต็มไปหมดเด้อครับผม นั่นลงไฟฟ้าติดแดนให้เด้อครับ อู้ยาวไปฮอดพุ่นแล้วพี่น้องพุ่น นะครับพุ่นพุ่นมองต้นตุ้มกังหันลมหมุนลุยๆอยู่พุ่น นะพี่น้อง อ่าอย่าซูมไม่เบิ่งเด้อซูมมาใกล้ๆนี่นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นะนะครับมันอาจจะบ่นิ่งนิดนึงนะครับเด้อ อู้ละแดนให้ผมมันติดทุ่งกังหันลม พุ่นนะครับนี่จอด ไอ้โรงไฟฟ้านะครับก็มานี่นะครับพี่น้อง อันนี้มามองรถผมจอดอยู่นี่ครับ มันก็เป็นทาง ทางอัดนะครับทางที่ขึ้นลาดยางเร็วๆนี่นะครับ นะลงทุ่งกังหันลมหมุนลุยๆลุยๆอยู่พุ่นพี่น้อง นะครับก็พาพี่น้องมาชมมาเบิ่งมาแย้งนะครับนะ ดีกว่าไอ้ นะครับเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย้งกัน นะครับ อันนี้ก็อ้อยนี่ครับ อ้อยนี่มันบ่แม่นอ้อยอันนั้นได้อ้อยพี่น้อง นี่ อ้อยเขาลงน้ำตาลนี่พี่น้องนี่ นะอ้อยเขาลงน้ำตาล กินมาง่ายบ่ได้เด้อนี่ฟันหักคุณเนี่ยนี่ มันแข็งนะครับเป็นแข็งนะครับ นะพี่น้องผม ตุงกังหันลมเห็นบ่ นี่อยู่อยู่โพ้นน่ะเห็นมึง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 อยู่พุ่น ซูมไม่เบิ่งใกล้ๆแล้วพี่น้องเด้อ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับมาถ่ายบรรยากาศเลยพี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ซูมกลับคืนนะครับนะ แต่ที่นี่นะครับอ้อยอ้อยมูนี่คือ ไร่มูนี่ ตัดไปแล้วนะครับเด้อ ตัดไปแล้วบางส่วน อันนี้คือนู้นน่ะเพิ่นละแดนมันพี่น้องเห็นบ่ โอ้น่ะแดนมันติดป่ามันเพิ่นบุญนะครับติดป่ามันเพิ่นพุ่นละ นะครับก็ได้ไป หลายรถอยู่ได้อยู่ นะครับปุ่นเห็นบ่พี่น้อง ปุ่น นะครับนี่ นี่ครับแสงตะเวนแสงตะเวนบดบังนะครับไล่ไว้ นะครับพี่น้องนี่ ก็พามาเบิ่งจังเสียพี่น้องเอ้ยนะให้พี่น้องมีความสุขนะครับ อ่ะนี่เบิ่งกันไปนะครับตุงกังหันลม นะครับมาเที่ยวได้นะครับม้วนสวนว่าลงบ่อไว้มือหลังนะครับ ไม่มือหลังยังยีลงบ่อนะครับ นะที่ไปลงบ่อลงหยังนะครับ อันนี้ไอ้ย่างไปหารถที่จอดไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ตุงกังหันลมเมืองเมืองอยู่ผลพี่น้อง เรื่องใดพี่น้องว่านะ มวนบ่อมาบ้านเมื่อกี้นะครับ ก็บ่อยากกลับไปเฮ็ดงานเด้มาแล้วก็ได้ นะครับอ้อยมัน มันยาวแล้วมันล่มทับกันนะครับอยู่วางใต้พุ่นนะครับ ต้องเอามาตัด ทิ้งนะครับ มาตัดทิ้งนะพี่น้อง นะนี่พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศไกลๆพุ่นนะครับ เป็นไดพุ่น นะครับปูนนะครับพุ่น นี่อันนี้ก็อยู่ติดไห้นะครับเนี่ย นี่ลักนี่นะครับนะ แล้วพุ่นละพี่น้องเบ้ยเบิ้งคุณ มึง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 อยู่มีแต่แนวเดียวได้ครับเดี๋ยวทุ่งกังหันลม เอาพี่น้องนะ กันบอกว่าทุ่งกังหันลมเมืองโคราชได้ยันพวกเจ้าบ่เสีย นะครับนี่เข้ามาในให้ นะครับนี่เป็นไร่นะครับไร่นะครับ ที่ปลูกไปด้วยมันสำปะหลังนะครับ และ นะครับอ้อยนะครับบ้านผมตอนนี้เขาหันมาปลูกอ้อยแล้วนะครับ ซึ่ง นะครับพี่น้องก็คงเข้าใจนะครับ ส่วนนะครับอันนี้มันเป็นศาลพระภูมิก็ต้องย้ายออกก่อน นะให้ท่านไปอยู่ สระน้ำนะครับ ผู้พิทักษ์แผ่นดินอยู่แถวนี้นะครับ นะครับพี่น้องนะครับเห็นไหม บรรยากาศสดใสไหมพี่น้องสดใสไหม นี่แหละเด้อมวนกบเด้อพี่น้องทั้งไทยทั้งลาว เอ้าว่ากันไปครับนี่ ไอ้ย่างไปหารถก่อนนะครับ รถจอดอยู่นะครับ รถผมนะครับ นะพี่น้อง มาเบิ่งกังหันลมบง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  นั่นปลามันเป็นคนละฝากทางเนี่ยปลามันนะครับ ปลามันคักบ่คักนะครับโอ้น่ะเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่งพี่น้อง บ่มีหยังเด้ครับมีแต่ แบบนั้นเด้ กังหันลมเด้ครับ นะครับนี่ก็ฝากไว้ให้พี่น้องเบิ่งนะครับสุผู้สุคน นะครับที่มาให้มานี่ก็ ขอให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับเด้อ นะเดี๋ยวก็จะว่าเออ กังหันลมมันอยู่ซ้ายให้เจ้าไปเห็นเมียจะว่าอีกแหละ นั่นครับนั่นโรงไฟฟ้ามันติดแดนให้ผมเลยได้ครับ ติดแดนให้พูนยาวกันในพุ่นครับพุ่น ผมติดปลามันพุ่นตัดเข้าไปซอกพุ่นนะครับ นะ เขาก็บ่อยากเว้าหลายเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะว่าอีกเนาะ ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย้งกันนะครับ สู่ผู้สู่คนนั่นแหละครับนะเบิ่งทุ่งกังหันลมนะครับ แสงอาทิตย์อุทัยนะครับนี่ อู้น่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่มีหยังเนี่ยพี่น้องกูนะเดี๋ยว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 เอาให้เบิ่งซ่าๆเอา หนึ่งไล่ไล่มาเบิ่งไล่มาเบิ่งมา พี่น้องนี่เป็นแปลงนะครับแสงพระอาทิตย์ตกดินนะครับอู้นมอง พุ่นไปพุ่นนะครับมันที่ไปทะลุพุ่นเลยครับพี่น้อง นะ หลายบ่หลายแล้วพี่น้องว่า นะครับมวนบ่พี่น้องมวนบ่ นะครับ พามาเบิ่งแล้วเป็นไดบาทนี่ นะครับ อ่า คลิปนี้นะครับนะ ก็สวัสดีแค่นี้แหละครับก็ขอจบคลิปฟังฝากไว้อีพีไหนเด้อพี่น้องเด้อฝากสุภูสุขคนครับสวัสดีครับ